สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับ Min go on เที่ยวในดีและตอนนี้ค่ะ Min ก็อยู่ที่ไออุ่นรีสอร์ทนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ Min จะพาทุกคนมาดูนะคะ ที่พักโซนเปิดใหม่ ซึ่งเป็นห้อง Premium Room นะคะ บรรยากาศดีๆ แบบนี้ ใครที่อยากแบบว่าจิบไวน์นะคะ นอนแช่อ่างแบบฟินๆนะคะ และ Min แนะนำที่นี่เลยค่ะสำหรับไออุ่นรีสอร์ทเนาะเขาจะมี สอง โซนที่เปิดใหม่ ดังนั้นวันนี้นะคะ Min จะพาทุกคนไปดูห้องกันนะคะว่าจะน่าพักแล้วก็บรรยากาศดีขนาดไหนเดี๋ยวติดตามเราไปกันเลยจ้า ตอนนี้นะคะลามินก็อยู่ที่ห้องพรีเมียมศูนย์สี่นะคะ ห้องนี้เป็นห้องที่มีอ่างนะคะ โซนด้านนอก outdoor เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ ว่าจะสวยกันขนาดไหนตามไปเลย โอ้โห ตอนนี้นะคะลามินก็อยู่ที่ห้อง Premium Room เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้างในกว้างมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าที่ห้อง Premium Room มีอะไรกันบ้างค่ะ ก็จะมีเป็นเตียงเดี่ยวนะคะ รวมถึงนี่เลยค่ะนะคะเซตมินิบาร์ทุกอย่างตรงนี้ที่ทุกคนเห็นก็คือฟรีทั้งหมดเลยนะคะสำหรับ Premium Room เนาะก็จะเป็นห้องที่เรามินพักนะคะก็คือห้องที่สี่แล้วก็ห้องที่สามเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนกันทั้งหมดนะคะก็จะมีนี่เลยค่ะสำหรับแบบคอกาแฟตอนเช้าๆแบบนี้นะคะดื่มกาแฟก็จะมีเครื่องนะคะกาแฟให้ด้วยซึ่งก็จะแตกต่างกับห้องพรีเมียมหนึ่งและสองนะคะก็คือจะไม่มีตัวชุดกาแฟให้นั่นเองค่ะแต่ส่วนทุกอย่างก็มีเหมือนกันหมดเลยเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่ามีอะไรให้อีกบ้างตู้เสื้อผ้าอย่างเรา นี่ก็จะมีคุ้มอาบน้ำนะคะให้ทั้งหมดเลยตรงนี้ค่ะสำหรับแบบว่าไปสระว่ายน้ำหรือว่าคุมอยู่ที่อ่างจากุซซี่ห้องนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะและนี่ค่ะตู้เซฟเอาไว้เก็บใจไม่ใช่ สมมติว่าเราจะไปนะคะรับประทานอาหารหรือว่ากิจกรรมต่างๆที่ไออุ่นรีสอร์ทเพราะว่าเขาจะมีที่แบบฟิตเนสให้เราด้วยนะคะสำหรับคนที่อยากไปออกกำลังกายหรือว่าไปสักที่ว่ายน้ำก็เก็บของมีค่าของคุณไว้ที่ตู้เซฟได้ค่ะเอาละค่ะนะคะ นอกจากนี้ยังมีเซต นี่เลยค่ะให้เราทั้งหมดนะคะคือแบบมาที่นี่ไม่ต้องเตรียมอะไรแบบมาทั้งนั้นเลยค่ะนะคะมีชุดมีเซ็ตผ้าเช็ดตัวแปรงเปิงหมวกคู่หมวกคุมน้ำครบเรียบร้อยแล้วก็นะคะที่ห้องนี้ก็จะมีนี่ทีวีนะคะโต๊ะเครื่องแป้ง เอาละค่ะเดี๋ยวเรามีจะพาทุกคนนะคะไปดูโซนด้านนอกนะคะสำหรับโซน อ่าง outdoor ของเราตามเรามินไปเลยค่ะ โอ้โห และนี่ก็คือแบบโซนอ่างจากุชิ outdoor ของเรานะคะ เรามาดูว่าที่นี่มีอะไรให้เราบ้างนะคะ ก็เซตทั้งหมดตรงนี้ค่ะสำหรับสายที่แบบว่าชอบเซลฟี่ชอบถ่ายรูปอะไรเงี้ย คือมุมนี้ก็คือได้ก็คือดีนะแล้วก็จะมีเซตแบบลำโพงให้นะคะ เปิดเพลงเบาๆแบบนอนแช่อ่างฟินๆแบบนี้นะคะก็บางทีเนาะอาจจะมีแบบว่ามดแมงอะไรบ้างนะคะเพราะว่าเราอยู่กับธรรมชาติสุดๆจริงๆนะคะ ก็จะมีกันยุงให้ค่ะคุณนะคะ หรือว่านี่เลยค่ะเสียบปลั๊กเป็นเครื่องกันยุงแบบว่าใหญ่ๆก็ได้ และนอกจากนี้นะคะก็คือมีเซตแบบเทียนพร้อมเลยรวมถึง bubble ค่ะนี่ให้เราไปด้วยนะคะคุณบางที่ก็คือต้องพก bubble ไปเองแต่ที่นี่ไม่ต้องนะคะมีไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะก็รวมถึงชุดเทียนค่ะเอาไว้นะคะดินเนอร์บรรยากาศดีๆโรแมนติกแบบนี้นะคะนี่ก็คือให้ทั้งหมดเลยสำหรับนะคะห้อง Premium Room ของเราเดี๋ยวเราไปดูที่อ่างจากุชิกันนะคะ อยากจะบอกว่าแช่อ่าง นี่นะคะตอนเช้าก็คือดีตอนเย็นก็คือได้ค่ะแล้วเดี๋ยว อากาศก็เริ่มร้อนๆแล้วนะคะ เริ่มอยากจะอาบน้ำแล้วแหละแบบนี้นะคะก็จะมีนะคะเป็นอ่างโซน outdoor ให้นะคะเราค่ะหรือจะลงแช่อ่างตอนเช้าก็ดีหรือตอนเย็นก็ได้ ถึงเวลาแล้วแหละตอนนี้อยากจะพักผ่อนแล้วเต็มที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศนะคะดีๆนอนแช่อ่างฟินๆกันสำหรับนะคะเย็นนี้ค่ะ
รามินพามาดูห้องพรีเมียมนะคะซึ่งเป็นห้อง พี ศูนย์ หนึ่ง และ พี ศูนย์ สอง แตกต่างกันที่วิวสวนนั่นเองค่ะ นี่คือวิวสวนของ พี ศูนย์ หนึ่ง นะคะ และอีกหนึ่งห้องค่ะ พี ศูนย์ สอง ด้านในจะเป็นเหมือนกันทั้งหมดเลย ส่วนวิวสวนจะมีความแตกต่างกันค่ะ และนี่ก็คือ พี ศูนย์ สาม ที่มีขนาดเดียวกันกับ พี ศูนย์ สี่ ห้องที่รามินพักนั่นเองค่ะ ความแตกต่างนั่นก็คือวิวสวนนั่นเองนะคะ ที่มีความกว้าง แต่ทุกห้องจะมีอ่างที่เหมือนกันทั้งหมดค่ะ ชอบแบบไหนก็เลือกพักแบบนั้นได้เลยนะคะ วันนี้เราก็เหนื่อยกันมาทั้งวันแล้วนะคะ ถึงเวลาเข้านอนกันแล้วล่ะค่ะ แต่ก่อนนอนค่ำคืนนี้ขอนอนแช่อ่างฟินกันไปเลยจ้า เรียกได้ว่า move on ออกจากอ่างกันไม่ได้เลยล่ะค่ะ กับสวนนะคะแบบนี้เช้าแล้วนะคะ และเช้านี้ค่ะเราก็ได้เวลารับประทานอาหารเช้าที่วิวสวนของเราแล้วล่ะค่ะ
ตอนนี้นะคะ Min ก็อยู่ที่ไออุ่นรีสอร์ทนะคะ เป็นคืนที่สองแล้วจ้า ซึ่งคืนนี้นะคะเรามาอยู่ที่พูลวิลล่านะคะ ซึ่งที่นี่เขาก็จะมีพูลวิลล่าเปิดใหม่นะคะ ทั้งหมด สอง ห้องด้วยกันคือ พูลวิลล่าหนึ่งและพูลวิลล่าสองค่ะนะคะ เดี๋ยวเรา Min จะไปดูพาทุกคนนะคะ ไปดูว่าห้องพูลวิลล่าจะสวยขนาดไหนค่ะ ตามเรา Min ไปเลยค่ะ
และนี่ก็คือภายในห้องพูลวิลล่าของเรานะคะ ที่พักได้ สี่ถึงหก คนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องนอนทางด้านในกันนะคะ ห้องนี้จะเป็นเตียงเดี่ยวค่ะ นี่บรรยากาศในห้องนะคะ ก็จะมีทีวีแอร์แล้วก็ตู้เสื้อผ้าให้ค่ะ ถัดมาอีกหนึ่งห้องนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องเตียงคู่กันค่ะ นี่นะคะ ห้องนี้จะติดริมสระว่ายน้ำนะคะ บรรยากาศดีมาก มองไปวิวทางด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนั่นเองค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะรา Min ก็อยู่ที่ห้อง Pool Villa สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งห้องนี้เป็นห้องที่ใหญ่มากนะคะ นอนได้หกถึงสิบคน จะมีอะไรบ้างนั้นตามรา Min ไปเลยค่ะ ว้าว และห้องนี้นะคะก็เป็นห้อง Family หนึ่งค่ะ ที่ก็จะมีแบบว่าโซฟาให้เรานั่งดูทีวีแบบสบายๆนะคะ แบบแอร์ฉ่ำๆนะคะ มีทีวีให้แล้วก็ สำหรับ Family หนึ่งตรงนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมดสองห้องนอนกัน เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนนะคะ ห้องนี้นะคะก็พักได้สองท่านนะคะ จะเป็นเตียงคู่นะคะ ก็จะมีอุปกรณ์เซ็ตอย่างให้ครบเลยข้างในนะคะ ก็จะมีทีวีมีแอร์ให้เราเช่นเดียวกันนะคะโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แล้วก็มีชุดนะคะ ให้เราเรียบร้อยผ้าขนหนูทุกอย่างคือครบเซ็ตทั้งหมดเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันอีกห้องนึงนะคะ ต่อห้องนี้ค่ะนะคะ ก็อาจจะแบบว่าคุณพ่อคุณแม่มาพักอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าห้องนี้ก็จะเป็นห้องเตียงเดี่ยวนะคะ ที่ติดกับริมสระน้ำนะคะ ก็จะมีนะคะนี่เลยค่ะผ้าเช็ดตัวให้หมดครบเรียบร้อยนะคะ มีทีวีมีแอร์นะคะโต๊ะเครื่องแป้งทั้งหมดเลยบรรยากาศดีมากตรงนี้นะคะ ก็มีวิวสระว่ายน้ำทางด้านนอกจ้ะนะคะ ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ค่ะสำหรับนะคะวิลล่านี้ยังมีห้องนะคะโซนฝั่งนู้นที่พักได้อีก เดี๋ยวตามน้อง Min ไปเลยค่ะ นะคะอีกห้องหนึ่งค่ะที่เรามีแบบว่าทั้งโซฟาให้นะคะ แล้วก็เตียงนอนนะคะ เป็นแบบเตียงเดี่ยวค่ะคุณห้องนี้ก็มีทีวีให้นะคะ มีโต๊ะเครื่องแป้งทั้งหมดค่ะเสร็จสรรพเลิศมาก พักได้หกถึงสิบคนจุเยอะเยอะแบบจุมากแม่รวมถึงมีกิจกรรมต่างๆให้เยอะแยะมากมายเลยสำหรับห้องนี้อ่ะไปดูโซนข้างนอกกันค่ะ โอ้โห นี่ คือเซตนะคะ afternoon tea แล้วก็เซตมื้อเย็นของเราวันนี้ค่ะ ยิ่งใหญ่อลังการมากแม่นี่คือเป็น floating นะคะ afternoon tea รวมถึงค่ะนะคะเซตบาร์บีคิวสำหรับเย็นนี้ของเราด้วย อันนี้ก็คือรวมอยู่ในห้องนี้ทั้งหมดแล้วว้าวมากแม่ เอาละค่ะสำหรับนะคะมากันแบบครอบครัวหรือมาเป็นแบบเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยอยากมีกิจกรรมร่วมกันหรือทำกิจกรรมแบบนี้ เราก็มีโต๊ะพูลให้เล่นกันด้วยไปกันค่ะ นี่สำหรับนะคะใครที่แบบว่าอยากจะเล่นนะคะพูลแล้วก็มีโต๊ะพูลให้นะคะเรามาคนเดียวเราก็เล่นคนเดียวได้ค่ะทุกคนนะคะแทนกันแบบสวยๆ
เอาละค่ะ หลังจากที่เราเล่นน้ำกันเหน็ดเหนื่อยแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาต้องดินเนอร์กันแล้วล่ะค่ะสำหรับชุดบาร์บีคิวย่างนะคะ วันนี้ต้องบอกว่าโอ้โหมีทั้งเซตนะอาหารทะเลค่ะ มีหมูนะคะ มีไก่ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ยังจะมีนะคะ ขนมปัง แล้วก็รวมถึงค่ะผักต่างๆด้วย เรามาย่างกันเลยดีกว่าค่ะ
ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับนะคะอาหารมื้อเย็นของเราวันนี้ค่ะเป็นบาร์บีคิวนะคะก็จะมีเซตที่นี่จะมีทั้งหมูไก่นะคะแล้วก็ทะเลด้วยค่ะ ได้เวลาที่เราแบบกินข้าวกันแล้วนะคะวันนี้ก็ต้องบอกว่าสองวันค่ะที่อยู่ที่นี่นะคะประทับใจมากๆไม่ว่าจะเป็น ห้องนะคะ Premium Room ของเราแล้วก็รวมถึง Pool Villa ด้วยค่ะ อิ่มสนุกครบบรรยากาศดีต้องไม่พลาดกับที่ไออุ่นรีสอร์ทนะคะสำหรับท่านไหนค่ะที่สนใจอยากจะมาพักที่นี่ก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะเดี๋ยวเรา Min ทิ้ง contact ไว้ให้ค่ะ สำหรับนะคะวันนี้ก็ หมดเวลาของเรา Min ลงแล้วยังไงอย่าลืมติดตาม Min go on ได้ใหม่นะคะตอนนี้เรา Min ขอไปกินข้าวก่อนนะคะทุกคน